รวยค่ะ
หมู่บ้านมารวยมารวยข้างหลังโสธรเนี่ยเนาะนะครับล้วงไปกี่ใบ
สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทห้าใบ
ห้าใบ
อ้าวมาเลยนะครับ
มารวย
แล้วได้โทรทัศน์ด้วย
ว้าว
อ๋อมอเตอร์ไซค์คันที่สิบแล้วก็โทรทัศน์นะครับ โอ้โหอ้าวเดี๋ยวได้รับรับรับมอเตอร์ไซค์ก่อนแล้วเดี๋ยวรับโทรทัศน์ด้วย
โอ้โห ครับ หมู่บ้านมารวยเล่นไปสองคันแล้ว
ห้าใบนะครับห้าใบได้มอเตอร์ไซค์ด้วยได้
ตอนนี้
ในส่วนของ
ครับ
โทรทัศน์จากคุณปราโมทคุณการดาชูทับทิมนะครับมอเตอร์ไซค์คันที่สิบนะครับออกแล้วนะครับ จากหมู่บ้านมารวยโสธรนะครับ
โอ้ย
เอาเร่งมือเลยนะครับเราอย่าไปรออิจฉาคนอื่นนะครับเราเราต้องล้วงด้วยนะครับขอบพระคุณครับเดี๋ยวทีมงาน
โชคดีมากเลยโอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่ช่วยกันเอาลงก่อนนะครับขอบคุณครับ
เอายังมีความหวังครับยังเหลือมอเตอร์ไซค์รุ่น limited ยังอยู่ครับโอ้โหนี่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 
อ้าวได้อะไรจ๊ะ ห้าร้อยบาทนะครับคุณสุบินรุ่งเรืองครับคุณสุบินมามอบตรงนี้นะครับเรียนเชิญครับตรงกลางเลยครับเรียนเชิญพี่สุบินนะครับมอบด้วย นี่ใจเย็นห้าร้อยคุณสุบินรุ่งเรืองขอบพระคุณครับอีกห้าร้อยสองใบครับท่านนายก คุณนิติโรจน์คำพานุนะครับทั้งสองใบเลยนะครับสองใบเลยนะครับ